อ้าวพ่อยังไม่ไปทำงานอีกเหรอ
พ่อปวดท้องอะแม่ ไม่รู้เมื่อวานไปกินอะไรมา โอ้ยสงสัยตอนเย็นต้องไปหาหมออะ
งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวแม่ต้มน้ำจากเปลือกข่อยมาให้ดื่มบรรเทาอาการปวดท้องไปก่อนนะพ่อนะ
ขอบคุณนะแม่
ส่วนของข่อยที่นิยมนำมาใช้เป็นสมุนไพรเพื่อบรรเทาอาการต่างๆ ได้แก่ เปลือก เมล็ด ราก ใบครับ เปลือกสามารถบรรเทาอาการปวดท้องบิด ท้องเสีย โดยใช้เปลือกต้มกับน้ำแล้วนำมารับประทาน เมล็ดช่วยในเรื่องทางเดินอาหาร และช่วยขับลมในลำไส้ โดยใช้เมล็ดรับประทาน และต้มอมน้ำบ้วนปากครับ ธรรมชาติรอบๆตัวเรา ถ้านำมาใช้ให้ถูกวิธีก็มีประโยชน์เหมือนกันนะครับ
เป็นยังไงบ้างจ๊ะพ่อ
สรรพคุณจากเปลือกข่อยเนี่ยก็มีประโยชน์หลายอย่างเหมือนกันนะ งั้นเดี๋ยววันหยุดพ่อปลูกเพิ่มให้เอาไหม
ดีจ้ะแล้วเดี๋ยวแม่ไปช่วยเนาะ
ใช่จ้ะ